สวัสดีครับผมตาต้าครับชาติชายรับบทเป็นเจ้ยนะครับในภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะ
บัวแต่งแต่กับสาวมุสลิมน่ะ กูยันถือครีมหำ
มึงยังสิมีให้เขาคลิปอยู่บ่
เขาเอื้อนกูเจ้ยตอร์ปิโด
แม่ไปงานแต่งผมบ่ไหวแม่นบ่ครับ
เจ้าก็ให้บักเจ้ยไปงานแต่งเป็นเพื่อนเจ้าก็ได้บ่
ก็จะเป็นผู้ชายร่าเริงครับแจ่มใสแล้วก็รักเพื่อนรักฝูงครับและที่สำคัญเลยเป็นคนดีเยี่ยมกวนๆครับขี้เล่นแล้วก็ชอบจีบผู้หญิงไปเรื่อยครับผม
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันใหม่สำหรับเราด้วยครับแล้วเราอยากลองดูนะครับในเรื่องของทั้งศาสนาวัฒนธรรมอย่างเงี้ยคือเราอยากลองแบบลองดูอะสักครั้งหนึ่งแล้วแล้วคือเอาตรงๆเลยคือผู้กำกับน่ารักมากครับพี่เกียงครับ ยังไงหนังหนังเรื่องนี้โดยรวมคือการในบ้านการทำงาน โอเคดีครับ ผมผมผมไม่ได้กวน คือมันมันดี มันดีสิสนุกเฮฮาตลกหนังตลกครับเรื่องนี้เป็นหนังตลกครับแต่ว่าเกือบเจอผีแล้วครับผม เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันนะครับคือ ในสถานที่แบบเบสแคมป์ที่พักกองน่ะอยู่ดีๆต้นไม้ใหญ่ล้มทับฟาดตรงกลางที่ผมนอนอยู่เลยครับ ถ้าผมไม่ลุกคือจริงๆผมขาดครึ่งเลยครับ สุดๆเลย ซีนที่ชอบที่สุดในเรื่องนะครับน่าจะเป็นซีนที่นักแสดงชายทั้งสี่ท่านนะครับอยู่ร่วมกับแพะหนึ่งตัวครับผม มันเป็นแบบ ความรู้สึกแรกในชีวิตเลยที่พวกเราได้เจออะไรแบบนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้ไปดูมากๆมากๆเลยแค่ซีนนี้มันก็คุ้มแล้วจริงๆเพราะมันถ่ายยากมากนะครับหลายคนต้องสูญเสียนะครับหลายคนต้องเจ็บปวดถึงกับแอดมิดเลยนะครับ มันมีนะครับอยากให้ดู ว่ามันหนักหน่วงจริงใช่ครับผมหนึ่งในนั้นที่โดนเก็บเข้าโรงพยาบาลครับด้วยแพะหนึ่งตัวครับมันเอาผมเข้ามันเอาผมเกือบตายครับผม อีหลีครับพี่น้อง